พระบูชากฐินหลวงพ่อกวยชุตินธโรวัดโฆสิตารามชัยนาทปี64เนื้อทองเหลืองรมดำหน้าตัก3นิ้วใต้ฐานอุดมวลสารเก่าแล้วก็พลอยเสกนะครับผม เปิดราคาไว้ 3,200 นะครับรับประกันแท้นะครับผม อันนี้คือ หลวงพ่อในท่านั่งพับเพียบนะครับทำได้เหมือนมีชีวิตชีวานะครับ หน้าตัก3นิ้ว ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับผมกำลังพอดีนะครับ หลวงพ่อในท่านั่งพับเพียบอันนี้ด้านข้างนะครับผม อันนี้คือด้านหลัง ด้านหลังก็จะมีป้ายนะครับผมวัดโฆสิตารามสรบุรีชัยนาทปี64นะครับ อันนี้เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สวยนะครับสวยสมบูรณ์ไม่มีอุดไม่มีซ่อมไม่มีชำรุดนะครับ อันนี้คือใต้ฐานนะครับผมใต้ฐานก็จะอุดปูนนะครับ แล้วก็มีพลอยเสกแล้วก็มีขวด ที่ว่าบรรจุมวลสารนะครับ ข้างในก็จะเป็นพวกทรายเสกเป็นพวกผงเก่าของหลวงพ่อนะครับที่ทางวัดเหลืออยู่ ก็จะเอามาบรรจุไว้นะครับผม สวยนะครับ สวยเหมือนหลวงพ่อมากเลย หน้าตัก3นิ้วนะครับ นี่นะครับผมเต็มองค์ด้านข้างนะครับ คือด้านหน้านะครับ นี่นะครับ นั่งบนฐานสิงห์นะครับผมฐานสิงห์แต่ว่าเป็นสิงห์แบบ เป็นฐานสิงห์ที่ว่าไม่ฉลุขาตรงนี้นะครับเป็นฐานสิงห์แบบทำนองเป็น เขียงเขียงนิดนึงนะครับผมคือเขาจะไม่ฉลุเป็นขาโต๊ะขาสิงห์นะครับ